อาจารย์มาด้วยขอบคุณอาจารย์นะครับสำหรับเทอมอันหนักหน่วงของพวกเรานะครับ เรื่อง The Wound ที่เราทำนะครับ แปลว่าบาดแผล ซึ่งแผลไฟไหม้แผลน้ำร้อนลวก แผลผุพอง แผลหมากัดอะไรก็ตามแต่ แต่ว่า The Wound ของเรามันแปลว่าแผลใจนะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ใช่แผลใจจากอกหักหรือคนรัก เราต้องการจะสะท้อนเรื่องของสงครามที่สร้างบาดแผลให้กับคนเบื้องหลัง หรือว่าครอบครัวของทหารที่เขาเสียชีวิตในสงครามนะครับ ซึ่งบางทีสงครามมันจบลงก็มีข้อเสียด้านประเทศ ด้านความเจริญ ด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆ แต่ว่าถ้ามุมมองของทหารที่หรือครอบครัวทหารที่เขาสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าลูกไปจากสงครามเนี่ยเขามันจะสร้างบาดแผลยังไงนะครับ ส่วนแรงบันดาลใจของเรื่องนี้นะครับ เป็นยังไงครับคุณเจนครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ตอนแรกที่มาของแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยเราทำเพื่อส่งอาจารย์วิชา ทรี ดี Animation ค่ะ ก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรมาเป็นหัวข้อของเรื่องที่เราจะทำดีนะ จนสุดท้ายเนี่ยเราไปเจอวิดีโออันนึงใน YouTube ค่ะ มันเป็นวิดีโอที่ทหารอเมริกันเนี่ยเขาได้พักจากการออกสงคราม แล้วก็กลับมาเซอร์ไพรส์ครอบครัวของเขา โดยเฉพาะลูกๆของเขาค่ะ คือเชื่อว่าถ้าเกิดใครเคยดูคลิปอันนี้เนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่าแบบมันซึ้งมาก เพราะว่าเหมือนมันนำเสนอเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เป็นพ่อแล้วก็คนที่เป็นลูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเจนเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เราก็มีครอบครัวแล้วก็เหมือนกับการที่เขาเอาเรื่องนี้มาสื่อเนี่ยมันจะทำให้คนดูสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของตัวละครนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของเอ่อเรื่องราวที่เราเอามาทำเป็นแอนิเมชันเรื่อง The Wound นี้นะคะ ก็แต่ว่าในวิดีโอนั้นเนี่ยมันนำเสนอของด้านของคนที่โชคดีใช่ไหมคะ คนที่เขาสามารถรอดชีวิตกลับมาเพื่อเจอกับคนที่เขารักได้ แต่ว่าเรานำเสนอในอีกด้านหนึ่งเป็นด้านลบค่ะของสงคราม ก็คือในสงครามเนี่ยมันไม่ใช่ทหารทุกคนที่จะสามารถโชคดีที่จะกลับมาเจอคนที่เขารักได้ ก็นำเสนอเรื่องของ The Wound เนี่ยเราก็จะนำเสนอว่าสงครามเนี่ยมันสร้างบาดแผลให้กับคนที่เขารอเอ่อทหารเหล่านั้นอยู่เบื้องหลังยังไงบ้างค่ะ
ครับ มีอะไรอยากจะ